สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาแนะนำทุเรียนอีกหนึ่งสายพันธุ์นะคะ เป็นพันธุ์พื้นบ้านของจันทบุรี ชื่อเอ่อพันธุ์สายน้ำผึ้งค่ะ พันธุ์นี้เป็นพันธุ์น้องใหม่เลยนะคะ ลูกเขาจะไม่ค่อยโตมาก แล้วก็ จะเป็นพันธุ์เบาค่ะ วันนี้เราจะมาดูเนื้อกันนะคะว่า อันนี้สุกมาได้สามวันแล้ว แต่ว่าเรายังเก็บไว้เพื่อจะพิสูจน์ว่าเนื้อนางอะ เวลาผ่านไปสุกแล้วอ่ะสามวันสี่วันยังเนื้อจะเสียไหมหรือโอเคไหม เดี๋ยวเรามาผ่ากันเลยนะคะ กลับเป็นกล้องหลังก็ได้ งอมมากแล้ว มันจะมืดนิดนึงเพราะว่าเราผ่าตอนกลางคืนนะคะ เพราะว่ากลางวันไม่มีเวลาเลย อืม สีสวย สีก็สวยค่ะ สวยสวย เนื้อ แห้งมากค่ะ แห้ง อันนี้คือสุก สุกได้สามวันแล้วนะคะ หลังจากที่แบบสุกปกติเหมือนทุเรียนอื่นทั่วไปเนี่ย คือได้สามวันแล้ว เดี๋ยวเราจะมาชิม เนื้อก็ไม่ค่อยเยอะมาก คำแรกเลย หวานมาก มีความหอม หอม เหมือนน้ำผึ้งอ่ะ คล้ายๆออกประมาณได้กลิ่นเหมือนส้ม ส้มสายน้ำผึ้งอะไรประมาณนั้นอ่ะ แต่เวลาเราดมเงี้ยมันก็จะได้กลิ่นเป็นกลิ่นทุเรียนนะคะ แต่ว่าเวลาเรากินเข้าไปอ่ะ เนื้อนิ่ม เนื้อละเอียด อันนี้ถ้าเป็นยี่ห้ออื่นของสายพันธุ์พื้นบ้าน ถ้าสุกประมาณ สามสี่ วันแล้วเนี่ย นางจะไม่อยู่แบบนี้ค่ะ ก็จะเป็นเละแบบเป็นปลาร้าไปแล้ว แต่ตัวนี้โอเคยังแห้ง จะออกไปแนวประมาณความแห้งของนาง น่าจะประมาณพวกหลงหลินลับแลอะไรประมาณนั้นนะคะ ที่แบบสุกแล้วเราก็เก็บไว้ได้หลายวัน เม็ดเล็ก เม็ดเล็กมาก
พันธุ์อะไร
สายน้ำผึ้ง อืม หอม หอมมาก หอมแบบ รู้เลยเวลาเรากินเข้าไปอ่ะ คือเขาเป็นของเขาเองเขาจะไม่มีแบบ เหมือนกลิ่นเหมือนของคนอื่นนะคะ คืออันนี้ก็แบบมันมันเหมือนมันมีกลิ่นเป็นเอกลักษณ์ของตัวเอง และความหวานหวานมาก หวานมาก และรสชาติดีอร่อย เนื้อละเอียด แล้วก็ มีเนื้อแห้ง เนื้อแห้ง แห้งมากค่ะ แห้งมาก เพราะว่าสุกสุกตั้งสามวันสี่สี่วันนี้แล้ว คือเราเราเก็บไว้เทส เพราะว่าเราได้มาลูกเดียวจากต้นแม่ที่แท้ที่เราทำผ่าที่เราก็ขายขายพันธุ์อยู่นะคะ คือทางร้านเรามีต้นพันธุ์ขายนะคะ อันเนี้ย เรารับมาจากต้นแม่ที่ทำมาที่ที่รับมาจากต้นเนี้ยค่ะ ที่ยอดมาได้ยอดมาจากต้นนี้ เอ่ออร่อย confirm อร่อย อร่อยมากและมีเอกลักษณ์เป็นของตัวเอง อืม มันหอมอ่ะ มันหอมและเนื้อมันแห้ง อร่อยมาก พันธุ์นี้ถ้าใครไม่ปลูกนะ เสียดายค่ะ ต้องอนุรักษ์อีกหนึ่งสายพันธุ์นะคะ เป็นพันธุ์ของจันทบุรีเองนะคะ แต่ว่าไม่ใช่ต้นแม่ของเราเอง เราเราก็ได้มาจากต้นแม่แท้ๆ จากเจ้าของต้นเขาจริงๆเลยค่ะ อันนี้ฝากไว้ด้วยนะคะ พันธุ์สายน้ำผึ้ง ของจันทบุรี เอ่อ ทางร้านเรามีต้นขายนะคะ